ในฐานะเป็น President
ครับ
ประธานสมาคม ซี ไอ โอ อาเซียนเนี่ยเราได้ผลักดันในส่วนของเรียกว่าภาษาไทยผมคิดว่าเข้าใจกันคือ ดี ไอ วาย ถ้าองค์กรถ้าจะใช้ดิจิทัลนะครับในหลักการเนี่ยผมคิดว่า speed ต้องมา
สวัสดีครับ พบกับรายการ Tech in ten อัปเดตเทรนด์องค์กรดิจิทัลยุคใหม่ใน สิบ นาทีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ รายการนี้เป็นความร่วมมือกันครับ ระหว่างสมาคมไทย ซี ไอ โอ กับ AIS Business ครับ เรามีความตั้งใจครับที่จะเผยแพร่ความรู้เทคโนโลยี รวมถึงทริปต่างๆ ในการที่จะนำไปใช้กับธุรกิจต่างๆ วันนี้เราได้รับเกียรติครับจากท่านผู้บริหารนะครับ ท่านเป็นประธานสมาคม ซี ไอ โอ อาเซียนนะครับ ท่านไชยเจริญ อติแพทย์นะครับ สวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
ปัจจุบันท่านเป็นกรรมการสมาคมไทย ซี ไอ โอ โดยตำแหน่งอีกตำแหน่งหนึ่งด้วยนะครับ
ครับครับเช่นเดียวกันครับ
วันนี้เราจะมาคุยกันครับว่าเรื่องของ Digital Engineering
อือฮึ
นะครับคืออะไร
ครับ
และเป็นประโยชน์กับธุรกิจอย่างไรบ้าง
ครับ
ก่อนอื่นครับผมว่าคำว่า Digital Engineering เป็นคำใหม่นะครับ <laughs> อาจจะขอให้ทางท่านเล่าให้ฟังนิดนึงครับว่าอะไรคือ Digital Engineering ครับสำหรับคนที่ไม่รู้จักคำนี้มาก่อน
ครับเอ่อผมโชคดีนะครับทำงานอยู่ในกับเพื่อนต้องเราเพื่อนเพื่อน ซี ไอ โอ ในกลุ่มอาเซียนนะครับสิบประเทศ
ครับ
ความจริงวันนี้มันเป็น
ครับ
สิบเอ็ด ประเทศแล้วนะฮะ
ครับ
เอ่อสิบประเทศเนี่ยก็มันทำให้ผมเห็นจุดอ่อนจุดแข็ง
ครับ
หรือรวมไปถึงทิศทางที่เขาจะไปไปกันอย่างไร
ครับ
นะครับในระดับหนึ่งเลยนะครับไม่ว่าในในช่วงปกติหรือช่วงฉุกเฉินเช่นเรื่องช่วงช่วงโควิดฮะโควิดในฐานะเป็น
ครับ Pandemic ครับ
President
ครับ
ประธานสมาคม ซี ไอ โอ อาเซียนเนี่ยเราได้ผลักดันในส่วนของเรียกว่าภาษาไทยผมคิดว่าเข้าใจกันคือ ดี ไอ วาย
ครับ
ครับอย่ามัวแต่ซื้อ
ครับ
นะครับ ดี ไอ วาย เถอะนะครับตอนนั้นก่อนก่อนโควิดนะครับ
ครับ
ก็ผลักดันแต่ประเทศที่ผมว่าเขาที่เขา catch up เร็วในเรื่องทำเองนะครับอย่าซื้ออย่างเดียวผมคิดว่าคือคือเวียดนามนะครับ
ครับ ครับ
ครับพอฉะนั้นตอนช่วงโควิดในวันนี้เขาก็มีระบบ teleconference ของตัวเองแล้ว
ครับครับ
นะครับ make in เวียดนามใช้
ครับ
นะครับข้อมูลมันก็ไม่ไปไหน
ครับ
นะครับอยู่ในประเทศเขานั่นไม่เป็นไรนะครับแต่ถามว่าในวันนี้เราผลักดันอะไรนะครับ
ครับ
ล่าสุดในประมาณสักปีปีกว่าๆเกือบสองปีเนี่ยผมเองสังเกตเห็นว่าการสมัครงานหรือความต้องการทาง demand side นะฮะ demand side
ครับ
ความต้องการของหน่วยงานขององค์กร
ครับ
นะครับในระดับใหญ่ระดับหนึ่งนะครับต้องการ
ครับ
Computer engineer หรือต้องการ Data Engineer หรือเปล่าต้องการ Data Science หรือเปล่าใช่นะครับแต่ถามว่ามันมีอันใหม่โผล่ขึ้นมา
ครับ
ดี อี
ครับ
Digital Engineer
ครับ
เอ๊ะมันคืออะไรล่ะ
ครับ
นะครับผมก็เลยเห็นอันนี้ก็เลย เริ่มคุยความจริง ในอาเซียนก็รู้ทราบทราบกันนะครับระดับหนึ่งในเรื่องดิจิทัลประเทศไหนสิงคโปร์ระดับสองมาเลอันดับสามคือเรา
ครับ ครับ ครับ
อันดับสี่วิ่งวิ่งกันมาแล้วนะครับไม่พูดแล้วใกล้ครับใกล้แล้วแล้วนะครับแต่คำถามว่าถึงแม้จะจะ
ครับครับไกลๆเราละครับ
collaborate กันนะครับมันก็เป็นคู่แข่งกันในในปกตินะครับในธุรกิจใน
ครับ
ในระดับประเทศในอะไรกันแล้วเหมือนกันเพราะฉะนั้น ก็เลยมาผลักดัน ผลักดันเองในในวสทวิศวกรรมสถานแห่งประเทศไทยแล้วผมก็ดีใจนะครับในประเทศไทยเนี่ยมีหลายมหาวิทยาลัยแล้วบางมหาเริ่มมีหนึ่ง
ครับ
สอง สาม สี่นะครับรวมถึงสถาบันใหญ่ๆเช่นสถาบันไทยญี่ปุ่น
ครับ
นะครับเริ่มหลักมีหลักสูตรความจริงมีปริญญาตรีนะครับของมหาวิทยาลัย ยกตัวอย่างธรรมศาสตร์นะครับเซตเกี่ยวกับเรื่อง ดี อี Digital Engineer
ครับ ครับ
นะครับ ซึ่งอาจจะต้อง fine tune สักนิดหนึ่ง
ครับ
นะครับว่าเรากำลังจะปั้นเด็กขึ้นมาในสี่ปีข้างหน้าสามปีข้างหน้าเนี่ยตรงกับที่ทาง
ฝั่งตลาดอยากได้ไหม
ทาง ตลาดต้องการไหมใช่ครับครับ
ใช่ไหมครับ จริงๆฟังจากที่ท่านเล่าเมื่อสักครู่เนี่ยแปลว่าตอนนี้กระแสการเข้าใจว่าประเทศไทยมีความต้องการเรื่องของวิศวกรดิจิทัลแล้วกันนะครับ digital engineer เนี่ยนะครับเริ่มมีแล้ว
ครับ
ภาคอุตสาหกรรมต่าง ถ้าอยากจะ ดี ไอ วาย อยากจะพัฒนาเรื่องต่างๆ
ครับ
ใช้กันเองเนี่ย
ครับ
ต้องมีคนพันนี้ในองค์กรใช่ไหมครับ
innovation behind the scene คือเรื่อง innovation
ครับ
ครับครับครับ
ครับเพราะฉะนั้น Digital Engineer หรือ Digital Engineering ก็จะมาช่วยผลักดันองค์กรเนี่ยให้ทำเรื่องนี้ให้เกิดขึ้นได้
ครับ
ใช่ไหมครับคราวนี้บทบาทของคนที่เป็น
ครับ
Digital Engineer เนี่ยครับในองค์กรเนี่ยเขาต้องไปผลักดันเรื่องอะไรบ้างครับ
ผมว่าพวกเราโดยเฉพาะคนรุ่นใหม่เนี่ยเข้าใจนะครับคำว่าดิจิทัล ดี อี D คือดิจิทัลนะครับ
ครับ ครับ
เหมือนอย่างรูปภาพเนี่ยนะฮะ
ครับ
ณวันนี้มันไม่ได้อยู่ในในกระดาษโปสการ์ดแล้ว
ครับ
นะครับมันอยู่ในมันอยู่ในกล้องมันอยู่ทำได้เอาไปเปลี่ยนเอาไปตัดส่งไปนู่นส่งไปนี่
เป็น JPEG เป็นอะไรเงี้ยละครับ ครับ ครับ
ลบอะไรก็ได้ทันทีทันใดนะครับ
ครับ ครับ ครับ
พูดถึง less and less paper อย่าเรียกมัน paperless นะฮะ
ฮะ
ผมเรียกมัน less and less paper
ครับ
นะครับ มันไปด้วย speed
ครับ
นะครับ มันไปด้วยความโปร่งใสมัน track ได้นะครับเพราะฉะนั้นสามอย่าง ถ้าองค์กร ถ้าจะใช้ดิจิทัลนะครับในหลักการเนี่ยผมคิดว่า speed ต้องมาความเร็ว
อือฮึ
นะครับความเร็วต้องมาอันที่สองคือเรื่อง เรื่อง E ไม่ว่าจะ e payment ไม่ว่าจะ e form อะไรทั้งหลาย e เนี่ยคือลดกระดาษให้มากที่สุดอันที่สามคือ
ครับ
transparency ถ้าได้สามอย่างนะครับไม่ว่าจะองค์กรระดับประเทศนะครับที่ทำให้คนทำงานได้เร็วที่สุดสะดวกที่สุด
ครับ ครับ
ไม่ต้องกรอกแบบแล้วฟอร์มแบบออกอีกเนี่ยนะครับ
ครับ
นั่นแหละคือสิ่งซึ่งสิ่งซึ่งดิจิทัลคำถามก็คือแล้ว engineer ล่ะ
ครับ
engineer คือคนที่คิดมองเป็นระบบ
ครับ
มอง concept
ครับ
ตั้งแต่การออกแบบ
ครับ
นะครับจนกระออกแบบเอาไปผลิต เอาไปใช้นะครับจนกระทั่งถึงการทำลายนะครับ ผมยกตัวอย่างถ้าผมค้นคิดของเล่นขึ้นมาสักชิ้นหนึ่งนะครับ แล้วผมออกแบบมัน engineer หน้าที่ออกแบบนะครับ ออกแบบมันให้ให้ให้แบตเตอรี่เนี่ยปิดเปิดไม่ได้เลยนะครับมันแปลว่าของเล่นชิ้นนั้น
ครับ
ถ้าแบตเตอรี่หมดมันต้องทิ้ง
ครับ
การหลายประเทศเนี่ยมีนะครับ <laughs> ในวันนี้ก็ยังมีเอาของเล่นซึ่งประเภทแบตเตอรี่เปิดไม่ได้แล้วเอาพลาสติกเข้ามาในประเทศ ทิ้งด้วยทิ้งก็ไม่ไม่รู้ว่าจะทิ้งยังไงแบตเตอรี่มาอยู่ตรงนั้นนะครับไม่มี instruction ไม่มีบอก นั่นไม่ใช่ไม่ใช่ engineering นะครับ engineering ต้องมองในเรื่องเรื่อง green เรื่อง sustainability ต้องเข้ามาครับนี่คือดิจิทัลกับ
ครับ
engineering บวกกันนะครับคอนเซปต์ของมันก็คือมองเป็นระบบนะครับ
ครับ
optimize มองเรื่องความปลอดภัยจนกระทั่งถึงระบบการทำลาย
ครับ คราวนี้พอเราทราบแล้วครับว่า Digital Engineering คืออะไร แล้วก็มีประโยชน์ยังไง
อือฮึ
ภาคองค์กร ภาคธุรกิจนะครับ เขาจะได้ประโยชน์อะไรกับเรื่อง Digital Engineering บ้างนะครับแล้วก็ถ้าเขาอยากจะเอา
อือฮึ
Digital Engineering มาใช้ในองค์กรของเขาอะครับ
อือฮึ
ทางพี่มีคำแนะนำอะไรให้กับคนในองค์กรต่างๆบ้างครับ
ครับผมคิดว่าในองค์กรเนี่ยนะครับถ้าถ้าย้อนหลังไปนิดนะครับย้อนหลังไปตอนที่ไม่นิดอะระยะนานพอสมควรที่
ครับ
ประเทศไทยแล้วกันหรือองค์กรเราก็แล้วกันเอาคอมพิวเตอร์มาใช้มันเป็นมันเป็นเกาะเกาะฝรั่งเรียก Thousand Island ใช่ไหม
ครับ
Excel ก็ Excel ของโต๊ะนี้
อ่าฮะ เป็นชิ้นๆไป
ห้องนี้ เอาเป็นชิ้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 นไปถ้าจะมาต่อกันก็ต้อง rekey
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
มันหมดยุคแล้วนะครับหมดยุคตอนขณะนี้ยุคนั้นมันผ่านมาแล้วนะครับมันเข้ามาในยุคนี้ยุคที่ว่าขับรถผ่านได้เลย
ครับ ครับ
เอ่อเอ่ออะไร Easy Pass อะไรต่ออะไรไม่ต้องแล้วนะครับขับรถผ่านได้เลยนะทั้งที่มันมามันมานะครับมันแปลว่าไม่จำเป็นแล้วนะที่จะต้องพิมพ์เอาออกมาแล้วก็รอไปให้เจ้านายเซ็นนะครับกระบวนการมันต้องหายไปนะครับ
ครับ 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 ครับ
ถามว่าใครล่ะที่จะมองเห็นความต้องการของนี้ผมคิดว่า engineer engineer เขาเห็น process ทั้งหมดมองเป็น system
ครับ
มองแต่ optimize
ครับ
มองแล้วทำยังไงได้ปลอดภัย
อืม
ขับรถผ่านด่านปลอดภัยได้ยังไงด้วย speed เท่าไหร่เขาออกแบบเป็นอย่างนั้นนะครับ
ครับ ครับ
ถ้าถ้าโกงมาเหรอกล้องถ่ายปึ้งเดี๋ยวก็ตามจับได้
ครับ
มันเทคโนโลยีมันมีอยู่แล้วเพียงแต่ว่าองค์กรนะครับจะ apply ได้ยังไงเพื่อจะให้ได้ speed เพื่อจะให้ความโปร่งใสเพื่อจะให้ให้อะไรล่ะคนให้องให้ให้คนใช้กระดาษน้อยที่สุดนะครับเป็นเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม
ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นคอนเซปต์ของการที่ว่ามองอะไรเป็น system แบบ optimize
ครับ
นะครับมันคือคอนเซปต์ของ ดี อี Digital Engineering
อืม ครับ
ครับ ถามว่าจะเริ่มอย่างไรใช่ไหมครับเริ่มอย่างไรผมคิดว่าในในองค์กรนะวันนี้มีคนเหล่านี้อยู่
ครับ ครับ
นะครับมีคนเหล่านี้อยู่ เพียงแต่ว่าอย่าไป stop หรืออย่าไปเบรกหรือความจริงสิ่งที่ผมอยากจะผลักดันมากก็คือ แต่อาจจะยากสักนิดในภาครัฐคือเรื่อง innovation นะครับ
ครับ
innovation เนี่ยมันแปลว่าทำผิดก็ได้นะ ส่งจรวดไปดวงจันทร์เนี่ยมันต้องระเบิด เขามีสิทธิ์ที่จะเรียนรู้ แล้วเขาจะไม่ทำผิดพลาดอีก
ครับ ครับ
คำถามคือใครล่ะที่จะแก้เรื่องพวกนี้
ครับ
boss you are the boss นะฮะ ถ้า you are the boss แก่เหมือนผมหรือแก่น้อยกว่าผม
ครับ
ช่วยช่วยช่วยเปลี่ยนจุดนี้ให้ได้นะครับ
ครับ
จุดที่ว่าคนที่ทำผิดพลาดแล้วเขานั่นคือการเรียนรู้ แล้วก็แชร์นะครับ แชร์ความผิดพลาดด้วยกัน อย่าไม่ใช่แชร์ความสำเร็จอย่างเดียว แชร์ความผิดพลาดด้วยกันนะครับเนี่ยเราจะทำให้เกิดเกิดเรียนรัดเรียนรู้แล้วก็คนจะมองเห็น
ครับ
concept ไปดวงจันทร์กันได้อย่างไร ในที่สุดก็ไปไปได้สำเร็จ
ครับ ครับ
นะครับเขาไม่ได้ใช้เทคโนโลยี
ครับ
เอ ไอ ไปดวงจันทร์สักหน่อยนะครับ
ครับ สมัยนั้นไม่มี
ใช้ใช้เทคโนโลยีหลอดหลอดหลอดไฟ
ครับ
ผมไม่ทราบพูดถึงหลอดนะครับคนรุ่นใหม่เขาเข้าใจไหม
รุ่นใหม่อาจจะงงแล้ว <laughs> ครับ
ครับครับ
ครับ ถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่ตอนต้นที่ท่านพูดถึงเรื่องของ ดี ไอ วาย
อืม
ไม่มีใครที่ทำอะไรใหม่ๆครั้งแรกแล้วสำเร็จแน่นอน เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะผลักดันเรื่องนี้ ต้องยอมรับว่า innovation ต้องอนุญาตให้มีความผิดพลาด
ถูกต้อง
ใช่ไหมครับแต่เอาความผิดพลาดนั้นมาเป็นบทเรียน
ถูกต้อง ครับ
แล้วเคลื่อนต่อไปสู่สิ่งที่องค์กรอยากไปเป็นยังไง
ใช่ใช่
อันนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่อยากจะฝากไว้ให้กับคนในองค์กรต่างๆนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ บอสขอช่วยแก้จุดนี้นิดหนึ่งนะครับนะครับถ้าอยากถ้าอยากจะให้บ้านบ้านคุณมี innovation อยากจะให้ประเทศเรามี innovation ต้องต้องเริ่มลบกระบวนการพวกนี้นะครับสร้างสรรค์ให้มากกว่านี้แล้วยอมนะครับยอมที่จะใช้ยกตัวอย่างเรื่องจริงเลยนะครับผมผลักดันผลักดันให้ประเทศเราใช้ระบบ
ครับ ครับ
teleconference
ครับ
ผมผมใช้คำว่าวิกฤตเป็นโอกาสกันแล้วกันนะครับผู้ใหญ่ยังไม่เคยใช้ระบบ
ครับ
teleconference นะฮะก่อนโควิด
ครับ
พอโควิดมามีระบบ teleconference หรือประชุมทางไกลเนี่ยหลายยี่ห้อ
ครับ
นะครับมาจากนู่นมาจากนี่มา
สำเร็จรูปก็มีตรงนี้นั่นครับ
ฮะ แน่นอนเขาทำมาสำเร็จอย่างดีแต่ถึงแม้อย่างดีก็จะมี
ครับ
revision หนึ่ง revision สอง revision สามนะครับ
ครับครับ
ผมเองก็ดันดันเด็กไทยนะครับดันหน่วยงานประเทศไทยให้ให้ เอาของคนไทยที่คิดขึ้นมาที่คิดระบบประชุมทางไกลเอามาใช้เถอะ
ครับ ครับ
แล้วเราก็ได้ทดลองใช้ในหน่วยหน่วยงานสำคัญนะครับของประเทศก็อยากจะฝาก
ครับ
generation ใหม่นะครับที่กำลังจะดูแลประเทศให้โอกาส
ครับ
นะครับขอให้โอกาสเด็กๆนะครับให้เขาทำผิดพลาด
ครับ
นะครับให้เขาเรียนรู้เถอะ
ครับ
นะครับฝากเรื่องนี้ด้วยนะครับสำคัญมากครับคุณครับ
ครับ ครับ ก็ต้องขอบคุณ
ครับ ครับ
ประสบการณ์นะครับ แล้วก็คำแนะนำนะครับ จากท่านชัยเจริญนะครับ ผมเชื่อว่าหลาย ๆ องค์กรเนี่ยก็จะได้เข้าใจแล้วว่าวันนี้ว่า Digital Engineering คืออะไร แล้วก็ที่สำคัญคือในแง่บริหารนะครับ ผู้บริหาร Leader ต้องให้โอกาส ต้องมีโอกาสให้กับเด็ก ๆ ให้กับคนที่ทำเรื่อง Innovation ในองค์กร ให้เขาผิดพลาดได้
อืม
ให้เขาปรับปรุงเอา Lesson Learn มาต่อยอดได้
ครับ ครับ
นะครับ วันนี้เราได้เข้าใจเรื่องของ Digital Engineering นะครับ จากท่านชัยเจริญแล้วนะครับก็น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะครับ รายการ Tech in ten เนี่ยเราจะมาพบกับท่านทุกๆ สัปดาห์นะครับทางช่องทางดังต่อไปนี้นะครับ ถ้าหากท่านนะครับสนใจรายการ Tech in ten ก็อย่าลืมติดตามรายการ Tech in ten ทุกๆ สัปดาห์นะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณทางท่านชัยเจริญอติแพทย์นะครับที่มาให้ความรู้นะครับแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่ใน
ยินดีครับ ครับ
Tech in ten ตอนถัดไปนะครับสวัสดีครับ
ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
พบกับรายการ Tech in ten ได้ทุกสัปดาห์ครับ ท่านสามารถติดตามรายการ Tech in ten ได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้นะครับ ตอนหน้าเรามีเรื่องอะไรที่น่าสนใจติดตามชมกันครับ สวัสดีครับ